อ่า ต่อไป ไหน ลูกบอล
G
บอลไหนบอล
H
บอลอยู่ไหน นู่นคำแรกเลย บอลต้องสะกดด้วย
B A double L
บอล
bar
อ่านด้วย ต้องหนูต้องพูด
B
หนูต้องท่องด้วย
A
ไม่ใช่เขียนอย่างเดียว
double L bar
บอล ฟุตบอล ขีดออก ขีดไว้ ต่อไป นี่คืออะไร นี่คืออะไร เตียง เตียงที่เรานอนเนี่ย
เตียง
bed ไหน bed อยู่ไหน
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ นี่
bed ต้องเริ่มจากตัว
นี่ นี่
B ที่ไหนตัว B B E D bed ไหนไหนชี้สิ นี่ B E D bed เตียง เตียงนอน สะกดด้วย
B E D
ต้องชัดๆลูกไม่ต้องกัก
B
พูดชัดๆเลย B E D bed เตียง
B
E
E D
bed
เบสเตียง
ต่อไป
กล่องอ่ะมาขีด
ต่อไปนี้คืออะไร กล่อง กล่องนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไร เรียนมายังไง ไม่ใช่ กล่องก็คือ box box อยู่ตรงไหน
นี่
อ่านสิ สะกดสิ
B O X
เก่งมาก อ่านว่า
บอก
แปลว่า
กล่อง
เก่งมาก เยี่ยม ต่อไป นี่คือตัวอะไร ตัวอะไรที่พ่อ้
ผึ ง
ผึ้งนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไร
นี่ นี่
อ่านว่ายังไง
B
สะกดสิ
ถูกแล้วเหรอ
ถูก แล้วสะกดให้พ่อฟังสิ
B E B double E
เก่งมาก เขียนสิ อย่าให้มันผิด เราต้องทำให้มันถูกให้หมด ทำการบ้านก็ต้องตั้งใจ ไม่ใช่ทำไปวันๆไม่ได้
และก็อันนี้ อันนี้
ต้องเข้าใจด้วย
นี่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 
หลักการถ้าหนูอันไหนหนูไม่รู้ข้ามไปข้ามไปให้มันเหลือน้อยที่สุด ผิดมันก็จะผิดน้อย ถูกมันก็จะถูกทั้งหมด เห็นไหม แล้วต่อไปทำไมไม่ขีดออกก่อน B อันนั้นคืออะไร นี่คืออะไร ปืน ปืนภาษาอังกฤษว่า ว่าอะไร
นี่
G U N กัน ปืน
ฮะ G
G U N อ่านว่ากัน ฝนตกนะลูก จะได้กินอื่นเลย
พ่อ ปิดปิด
ปิดยังไง
ปิด ฟ้าร้อง
ฟ้าไม่ได้ร้อง
ฟ้าร้องเมื่อกี้